สวัสดีค่ะนักเรียนเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะเป็นเรื่องของ สภาวะเศรษฐกิจที่ไม่พึงประสงค์นะคะก็คือเงินฝืดเงินเฟ้อและก็เงินตึงตัวนะคะซึ่งสภาวะเศรษฐกิจ ดังกล่าวมานี้เนี่ยนะคะมันจะมีวิธีการแก้ปัญหาก็คือใช้นโยบายการเงินการคลังแก้ปัญหาค่ะทีนี้เราจะมาดูว่าแล้วลักษณะเงินฝืดเงินเฟ้อเงินตึงตัวมีลักษณะยังไงแล้วใช้นโยบายการเงินการคลังแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะคะอ่าที่นี้ต่อไปนักเรียนมาดูก่อนว่าคำว่าเงินเฟ้อก่อนค่ะความหมายของคำว่าเงินเฟ้อคืออะไรนะคะบางทีในข้อสอบจะเขียนว่าเศรษฐกิจที่ขยายตัวมากเกินไปนั่นก็คือเงินเฟ้อนะคะมันคือสภาวะอย่างไรคือสภาวะที่ภาวะที่สินค้าและบริการเนี่ยราคาสูงขึ้นค่ะในขณะเดียวกันเนี่ยเงินเท่าเดิมเนี่ยจะซื้อของได้ลดลงแสดงว่าอำนาจซื้อภายของเงินภายใน ลดลงนะคะของราคาแพงขึ้นค่ะทีนี้มันเกิดจากอะไรคะเงินเฟ้อมันเกิดจากสาเหตุแรกก่อนนะคะคือเกิดจากการที่ ความต้องการสินค้ามีมากเกินไปค่ะอันนี้เขาเรียกเฟ้อจากอุปสงค์ค่ะตัวอย่างเช่นหน้ากากอนามัยตอนที่เกิดปัญหาโควิด สิบเก้า จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนี่คือเงินเฟ้อที่เกิดจากความต้องการสินค้ามากเกินไปหรือเฟ้อจากอุปสงค์ค่ะ อันที่สองค่ะเป็นเงินเฟ้อจากอุปทานนะคะเงินเฟ้อจากอุปทานเนี่ยนะคะเอ่อก็คือต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนะคะเอ่อพอน้ำมันอย่างเช่นน้ำมันราคาแพงขึ้นพอน้ำมันราคาแพงขึ้นสิ่งที่จะตามมาก็คือมันจะไปบวกในต้นทุนการผลิตค่ะราคาสินค้าก็แพงตามไปด้วยนะคะนี่คือเงินเฟ้อด้วยสาเหตุที่สองค่ะคือเฟ้อจากอุปทานค่ะทีนี้เงินเฟ้อนี่ถามว่ามันไม่ดีเลยใช่ไหมมันก็ดีนะคะเพราะมันมีผู้ได้ประโยชน์แต่ก็มีผู้เสียประโยชน์นะคะในนี้เรียนดูว่าใครได้ประโยชน์บ้างคะคนแรกที่ได้ประโยชน์ก็คือ ลูกหนี้ค่ะสมมุติว่าครูเนี่ยไปยืมเงินนายกมาร้อยบาทเศรษฐกิจปกตินี่ครูซื้อเสื้อได้สามตัวแต่พอตอนเงินเฟ้อเนี่ยครูเอาเงินไปคืนเขาปรากฏว่าเขาซื้อเสื้อได้แค่สองตัวแสดงว่าครูได้ประโยชน์ซึ่งครูเป็นลูกหนี้นะคะบุคคลหนึ่งซึ่งได้ประโยชน์คือพ่อค้านักธุรกิจค่ะพวกนี้เขาสามารถขึ้นราคาสินค้าอย่างไรก็ได้ค่ะนะคะนี่คือเงินเฟ้อค่ะ ทีนี้นโยบายการเงินของไทยเนี่ยนะคะปัจจุบันนี้เป็นนโยบายการเงินภายใต้กรอบเงินเฟ้อมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่สาม นะคะนโยบายการเงินภายใต้กรอบเงินเฟ้อคืออะไรก็คือนโยบายการเงินที่บอกไว้ว่า จะต้องให้เงินเฟ้อไม่เกินเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์อย่างเช่นสมมติปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ย เงินเฟ้อของไทยอยู่ในระดับ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ารัฐบาลจะต้องควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับนี้ค่ะนะคะทีนี้นโยบายการเงินภายใต้กรอบเงินเฟ้อเนี่ยอัตราเงินเฟ้อที่ว่าเนี่ยนะคะเราดูจากอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะมันคืออะไรคะก็คือเราจะไปสำรวจสินค้าในตลาด ทุกชนิดยกเว้นสินค้าหมวดอาหารสดและพลังงานค่ะเสร็จแล้วเรามาดูดัชนีราคาเทียบกับปีก่อนว่ามันขึ้นเท่าใดนั่นคืออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานค่ะ ถ้ารวมอาหารสดและพลังงานด้วยเขาเรียกอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะคะแต่นโยบายการเงินของไทยเป็นอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานค่ะที่เรียนดูว่าแล้วเงินฝืดล่ะคะเป็นยังไงคะเงินฝืดในข้อสอบอาจจะเขียนว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็ได้นะคะมันก็คือภาวะที่สินค้าราคาต่ำลงอำนาจซื้อของประชาชนมากขึ้นแสดงว่าเงินเท่าเดิมแต่ซื้อสินค้าได้มากขึ้นค่ะทีนี้ ในสังคมเราเนี่ย ถ้าเกิดภาวะเงินฝืดแสดงว่าเงินที่อยู่ในมือประชาชนเนี่ยมีน้อย ประชาชนไม่สามารถซื้อสินค้าได้ก็คือสินค้า ขายไม่ได้ค่ะเพราะไม่มีคนซื้อไม่มีกำลังซื้อเมื่อสินค้าขายไม่ได้ผลที่ตามมาคืออะไร ก็คือเอ่อโรงงานต่างๆต้องเลิกกิจการไปเมื่อเลิกกิจการแล้วเนี่ยคนงานก็ต้องออกจากงานเพราะฉะนั้นจะเกิดการว่างงานเนี่ยเมื่อใดที่มีข้อสอบเขียนว่าเกิดการว่างงานปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเงินฝืดนะคะ ทีนี้เรียนดูว่าแล้วเงินฝืดมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างสาเหตุแรกก็บอกว่าเกิดจากธนบัตรพิมพ์ออกมาน้อยเกินไป นั้นครูคุณครูเคยอธิบายว่าผู้พิมพ์ธนบัตรนี่คือธนาคารแห่งประเทศไทยเขาพิมพ์น้อยแสดงว่าเขาผิดใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าการพิมพ์ธนบัตรน้อยนี่แสดงว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของเรามีน้อยค่ะก็เลยพิมพ์ธนบัตรน้อยไปตามนั้นค่ะสองก็คือสถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อน้อยไม่กล้าปล่อยสินเชื่อในสถานะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะอันที่สามคือการที่ประเทศเราขาดดุลการค้าเป็นเวลานานแสดงว่าเงินต่างประเทศไม่เข้าประเทศค่ะดังนั้นอย่างนี้ก่อให้เกิดปัญหาเงินฝืดได้ค่ะทีนี้ถามว่าแล้วใครได้ประโยชน์ล่ะคะถ้าเงินฝืดค่ะคนที่ได้ประโยชน์เวลาเงินฝืดคนแรกคือเจ้าหนี้ค่ะ นะคะเมื่อกี้สมมติว่าคุณครูยืมสตังค์ในกอมาร้อยบาทเนี่ยครูซื้อเสื้อได้สามตัวตอนที่เอาเงินไปคืนนะคะเงินมีค่ามากขึ้นนะคะนายกเขาสามารถเอาเงินร้อยเนี่ยไปซื้อเสื้อได้ถึงสี่ตัวแสดงว่าผู้ได้ประโยชน์ในนี้คือเจ้าหนี้และผู้มีรายได้ประจำคงที่ค่ะ เงินมีเท่านี้แต่ซื้อของได้เยอะขึ้นค่ะนะคะนี่คือผู้ได้ประโยชน์เวลาเกิดเงินฝืดนะคะ ทีนี้ถ้าเงินตึงตัวล่ะคะคืออะไรก็คือการที่สถาบันการเงินปล่อยสินเชื่อน้อยหรือไม่ปล่อยนะคะงั้นวิธีการแก้ก็คือกู้เงินจากต่างประเทศเข้ามาให้สถาบันการเงินไปปล่อยสินเชื่อต่อหรือระดมเงินออมจากประชาชนคนที่มีเงินฝังดินอยู่เยอะๆเนี่ยเอาไปฝากธนาคารพาณิชย์นะคะแล้วธนาคารพาณิชย์ก็จะให้ประชาชนกู้ยืมต่ออันนี้คือการแก้ปัญหาคำว่าเงินตึงตัวค่ะคล้ายๆกับเงินฝืดนะคะที่นักเรียนดูว่านโยบายการเงินการคลังที่เราจะใช้แก้ปัญหาเงินเฟ้อเงินฝืดเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะเรียนดูนะคะว่านโยบายที่ใช้แก้ปัญหาเงินเฟ้อเงินฝืดมีสองนโยบายคือคำว่านโยบายการเงินและนโยบายการคลังค่ะเรียนดูว่าสองนโยบายนี้ต่างกันยังไงเรามาเริ่มที่นโยบายการเงินก่อนนะคะนโยบายการเงินที่ใช้แก้ปัญหาเงินเฟ้อเงินเฟ้อแปลว่าคนเงินมีเยอะแต่เราจะทำให้มันเงินมีน้อยลงค่ะเขาก็เลยเรียกนโยบายการเงินแบบหดตัวหรือเข้มงวดค่ะ นะคะ วิธีการที่จะแก้โดยใช้นโยบายการเงินแบบหดตัวหรือเข้มงวดนะคะผู้ดำเนินการต้องเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะคะอ่าอันแรกคือเพิ่มเงินสดสำรองตามกฎหมายสองเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินสามขายหลักทรัพย์สี่ขายเงินตราต่างประเทศห้าสถาบันการเงินปล่อยกู้ให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยทีนี้ครูจะอธิบายทีละอันว่ามันหมายความว่าอย่างไรเพราะถ้าเราจะจำเราอาจจะจำยากใช่ไหมคะแต่พอเราเข้าใจมันจะสามารถตอบคำถามได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ครูบอกว่าหน่วยงานที่ดำเนินการคือธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นค่ะทีนี้เรียนมาดูว่านโยบายแรกก่อนนะคะคือนโยบาย แก้ปัญหาเงินเฟ้ออันแรกก็คือคำว่าเพิ่มเงินสดสำรองตามกฎหมายค่ะมันหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่าถ้าประชาชนเอาเงินไปฝากธนาคารพาณิชย์สมมติว่าฝากร้อยบาทเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยจะบังคับว่าคุณต้องเอาไปฝากเป็นเงินสดสำรองตามกฎหมายสมมุติตอนนี้ให้เอาเข้าสามสิบบาทแสดงว่าธนาคารพาณิชย์มีสิทธิ์ให้ประชาชนกู้ได้เจ็ดสิบค่ะถ้าเงินอันนี้สมมติเศรษฐกิจปกติแต่ถ้าเงินเฟ้อเขาให้เพิ่มเงินสดสำรองค่ะนักเรียนเพิ่มแปลว่าเพิ่มเลขตัวนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากสามสิบให้มันกลายเป็นสี่สิบแสดงว่าประชาชนจะกู้เงินได้แค่หกสิบค่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่า เงินในสังคมจะหดตัวลงเพราะกู้ได้น้อยลงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือลดการปล่อยสินเชื่อค่ะสินเชื่อจากเจ็ดสิบเหลือหกสิบเราจึงเรียกเขาว่าลดการปล่อยสินเชื่อนะคะต่อไปค่ะ วิธีการที่สองค่ะวิธีการที่สองก็คือการ เพิ่มอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินตรงนี้บางทีเราเรียกว่าที่จริงมันเป็นอัตราดอกเบี้ยของตั๋วเงินล่วงหน้านะคะแต่ให้เราจำไว้ว่ามันเป็นเรื่องดอกเบี้ยค่ะ คำว่าอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินนี้สมมุติดอกเบี้ยเดิมเนี่ยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารพาณิชย์ให้ไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียนดูถ้าเกิดเงินเฟ้อเขาให้เพิ่มดอกเบี้ยเป็นสมมติเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเรียนดูซิเกิดอะไรขึ้นถ้าดอกเบี้ยเดิมห้าเราอยากจะกู้เงินดอกเบี้ยกลายเป็นเจ็ดเราจะไม่อยากกู้ค่ะเมื่อไม่อยากกู้เงินก็ไม่ได้ออกมาสะพัดในสังคมเงินก็จะหดตัวลงหรือถ้าเรามีเงินอยู่อยู่ที่บ้านเก็บไว้ที่บ้านดอกเบี้ยสูงเราจะอยากเอาไปเก็บไว้ในธนาคารนะคะเพราะดอกมันเยอะก็เอาเข้าไปเพราะดอกได้ตั้งจากห้าเป็นเจ็ดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อคือเพิ่มดอกเบี้ยค่ะเพิ่มดอกเบี้ยค่ะต่อไปค่ะถ้าเงินเฟ้อนะคะวิธีการถัดไปคือการขายหลักทรัพย์คำว่าหลักทรัพย์คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะในการคลังนะโดยจะขายโดยธนาคารแห่งประเทศไทยหลักทรัพย์ได้แก่อะไรบ้างพันธบัตรรัฐบาลตั๋วเงินคลังตั๋วสัญญาใช้เงินอันนี้อธิบายไปแล้วนะคะทีนี้คำว่าขายหลักทรัพย์พวกนี้มันทำให้เงินเฟ้อลดลงได้อย่างไรเพราะสมมุติว่าเรามีสตังค์อยู่เนี่ยเราไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลมาเก็บแสดงว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปจับจ่ายใช้สอยอื่นเงินก็หมุนในสังคมลดลงค่ะจึงเป็นเศรษฐกิจแบบหดตัวค่ะนโยบายการเงินแบบหดตัวถ้าเขาประกาศบางทีประกาศตะขายตั๋วเงินคลังอย่างเงี้ยนะคะเราไปซื้อเราก็ไม่มีตังค์ซื้ออย่างอื่นซื้อกระดาษแผ่นหนึ่งมาเก็บเท่านั้นเองค่ะทีนี้ต่อไปค่ะ วิธีการถัดไปคือขายเงินตราต่างประเทศค่ะขายเงินตราต่างประเทศคืออะไรก็หมายความว่าการขายเงินตราต่างประเทศเนี่ยนะคะก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยเอาเงินตราต่างประเทศ ออกมาให้ สถาบันการเงินเขา ซื้อแล้วก็สถาบันการเงินนี้เขาจะจัดการเอามาให้ประชาชน ซื้อต่ออีกคำว่าขายเงินตราต่างประเทศมันมีผลอย่างไรขายเงินตราต่างประเทศสมมติว่าครูมีเงินดองอยู่ในมือครูจะไปซื้อส้มตำที่ตลาดย่อมซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะมันจะต้องไปแลกเป็นเงินไทยเราก็จะไม่อยากไปเพราะฉะนั้นถ้าเขาขายเงินตราต่างประเทศมีเงินตราต่างประเทศในมือเราการซื้อสินค้าจะลดน้อยลงค่ะ นะคะทีนี้ต่อไปค่ะ ถ้า วิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะคะที่แก้ปัญหาเงินเฟ้อโดยใช้นโยบายการเงินคือสถาบันการเงินปล่อยกู้ให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยสถาบันการเงินไม่ปล่อยกู้ประชาชนนะคะกู้ปล่อยกู้ให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเงินก็จะลดลงในสังคมอันนี้คือนโยบายการเงินที่แก้ปัญหาเงินเฟ้อได้ค่ะเราเรียกนโยบายการเงินแบบหดตัวหรือเข้มงวดค่ะนะคะเอาล่ะทีนี้ต่อไปค่ะถ้าเป็นเงินฝืดบ้างค่ะเงินฝืดคือเงินมีน้อยทำยังไงเงินมันถึงจะเยอะขึ้นค่ะ เขาเรียกนโยบายการเงินนั้นว่านโยบายการเงินแบบขยายตัวหรือแบบผ่อนคลายลักษณะตรงกันข้ามกันเลยค่ะหนึ่งคือลดเงินสดสำรองตามกฎหมายนะคะลดอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินรับ ซื้อหลักทรัพย์รับซื้อเงินตราต่างประเทศแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยปล่อยกู้ให้กับสถาบันการเงินค่ะทีนี้เริ่มมาดูอันแรกก่อนนะคะคือการลดเงินสดสำรองตามกฎหมายอ่าสมมุติมีเราเอาเงินไปฝากร้อยบาทเนี่ยนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยสั่งให้ธนาคารพาณิชย์เอาไปเก็บเอาไปเก็บในธนาคารประเทศไทยสามสิบเป็นเงินสดสำรองแสดงว่าประชาชนกู้ได้เจ็ดสิบใช่ไหมคะเศรษฐกิจปกติแต่เมื่อใดเกิดเงินฝืดให้ลดจากสามสิบเหลือแค่ยี่สิบแสดงว่าประชาชนกู้ได้แปดสิบค่ะแสดงว่าเป็นการเพิ่มการปล่อยสินเชื่อค่ะคำว่าลดเงินสดสำรองตามกฎหมายจึงแปลว่าเพิ่มการปล่อยสินเชื่อนะคะอ่าสินเชื่อต้องเยอะขึ้นค่ะนะคะต่อไปค่ะวิธีการที่สองค่ะก็คือการลดอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินก็คือลดดอกเบี้ยค่ะพอลดดอกเบี้ยนะคะเราจะอยากกู้เงินละนะคะขณะเดียวกันเงินที่เราฝากธนาคารอาจจะต้องเอากลับมาใช้นะคะนี่คือลดอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินค่ะต่อไปค่ะ รับซื้อหลักทรัพย์เหล่านั้นคืนค่ะรับซื้อพันธบัตร ตั๋วสัญญาใช้เงินตั๋วเงินคลังคืนปุ๊บเราก็จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้ค่ะเศรษฐกิจก็จะเป็นแบบขยายตัวค่ะทีนี้นะคะเศรษฐกิจจะขยายตัวแก้ปัญหาเงินฝืดได้ค่ะอ่าทีนี้ รับซื้อเงินตราต่างประเทศคืนแสดงว่ารับซื้อเงินตราต่างประเทศคืนเราก็ได้เงินบาทมาใช้ไปซื้อส้มตำที่ตลาดได้แล้วค่ะนะคะเป็นการขยายตัวทางการเงินละทีนี้นะคะต่อไปค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยปล่อยกู้ให้กับสถาบันการเงินเสร็จแล้วสถาบันการเงินก็เอาเงินไปให้ประชาชนกู้ต่อค่ะนี่คือแก้ปัญหาเงินฝืดได้ด้วยนโยบายการเงินโดยธนาคารแห่งประเทศไทยดำเนินการนะคะต่อไปจะเป็นนโยบายการคลังผู้ดำเนินการได้แก่กระทรวงการคลังรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเป็นผู้ดำเนินการนะคะชื่อมันก็จะเหมือนเดิมคือถ้าแก้ปัญหาเงินเฟ้อเขาก็เรียกนโยบายการคลังแบบหดตัวหรือเข้มงวด นะคะอ่าถ้าแก้ปัญหาเงินฝืดก็ได้นโยบาย การคลังแบบขยายตัวหรือผ่อนคลายเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าคลังหรือเงินเท่านั้นคลังเรียนจำไว้เลยมีสองอย่างเท่านี้ นะคะหนึ่งคือภาษีค่ะสองคือ การใช้จ่ายรัฐค่ะพอเรียนจำสองอย่างนี้ละนะคะ กิจกรรมที่เขาบอกในข้อสอบจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเช่น สร้างโครงการต่างๆก็แสดงว่าเป็นการใช้จ่ายรัฐนะคะเราเราก็จะสรุปไปอย่างนั้นนะคะทีนี้มีแค่สองเรื่องให้จำคือภาษีกับการใช้จ่ายรัฐนโยบายการคลังถ้านอกเหนือจากนี้เป็นนโยบายการเงินใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เนี่ยดูถ้าเงินเฟ้อให้เก็บภาษีจากประชาชนให้มากขึ้นแปลว่าประชาชนจะไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยและไปจ่ายภาษีหมดเลยและรัฐบาลต้องใช้จ่ายให้น้อยลงจะไม่เอาไปเข้าโครงการต่างๆไม่สร้างโครงการอะไรขึ้นมาที่เป็นการสร้างงานประชาชนค่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่ารัฐบาลจะต้อง เก็บภาษีมากแสดงว่ารับมากกว่าจ่ายค่ะรับมากกว่าจ่ายอย่างนี้แสดงว่าถ้าเงินเฟ้อรัฐบาลต้องใช้นโยบายงบประมาณเกินดุลหรือเกินดุลงบประมาณค่ะ ถ้าเงินฝืดตรงกันข้ามค่ะเก็บภาษีต้องเก็บภาษีจากประชาชนให้น้อยลงประชาชนจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยและรัฐบาลต้องใช้จ่ายมากขึ้นอย่างเช่นเอาเงินไปทำโครงการต่างๆเยอะๆให้ประชาชนมีเงินใช้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลเก็บน้อยค่ะรับน้อยกว่าจ่ายก็คือนโยบายขาดดุลงบประมาณเพราะฉะนั้นถ้าเงินฝืดต้องดำเนินนโยบายขาดดุลงบประมาณค่ะนี่คือนโยบายการคลังค่ะ นะที่นี้ครูจะสรุปนโยบายการเงินอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นหน้าเดียวกันเลยนะคะว่าถ้าเมื่อกี้เป็นนโยบายการคลังนโยบายการเงินที่เราพูดไปเมื่อกี้แล้วแต่สรุปให้อีกรอบว่าถ้าเงินเฟ้อนโยบายการเงินแบบหดตัวหรือเข้มงวดคือเพิ่มเงินสดสำรองตามกฎหมาย หรือ ลดการเพิ่ม หรือลดการปล่อยสินเชื่อนะคะเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินก็คือเพิ่มดอกนะคะขายหลักทรัพย์ค่ะขายเงินตราต่างประเทศสถาบันการเงินปล่อยกู้ให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะถ้าแก้เงินฝืดก็คือนโยบายการเงินแบบขยายตัวหรือผ่อนคลายก็คือลดเงินสดสำรองตามกฎหมายก็คือเพิ่มการปล่อยสินเชื่อนะคะลดอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินคือลดดอกเบี้ยนะคะรับซื้อหลักทรัพย์คืนค่ะรับซื้อเงินตราต่างประเทศแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยปล่อยกู้ให้กับสถาบันการเงินค่ะนี่คือนโยบายการเงินเงินกับการคลังอันนี้เป็นการเงินนะคะเมื่อกี้เป็นการคลังค่ะทีนี้เรามาดูข้อสอบกันค่ะ นะคะเราลองมาดูข้อสอบตรงนี้นะคะออกข้อสอบบ่อยมากค่ะนะคะมันเป็นยังไงข้อสอบของมันนะคะเริ่มจากข้อแรกค่ะถามว่ารัฐบาลควรใช้นโยบายงบประมาณขาดดุลในกรณีใดเมื่อกี้ครูบอกว่านโยบายงบประมาณขาดดุลต้องทำเมื่อเงินฝืดใช่ไหมคะเงินฝืดคือคำพูดที่ใช้คำพูดว่าเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ ถ้าเงินเฟ้ออันนี้เศรษฐกิจปกติเศรษฐกิจขยายตัวนี่เงินเฟ้อละราคาสินค้าสูงขึ้นก็เงินเฟ้อเงินฝืดมีความหมายเดียวคือข้อสามค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือนโยบายการเงินกรณีประเทศเกิดปัญหาภาวะเงินฝืดเรียนดูนะคะนโยบายการเงิน ถ้าการใช้จ่ายรัฐเป็นการคลังตัดก่อนอ่าถ้ารัฐบาลเพิ่มการเก็บภาษีเป็นการคลังตัดอ่าสามรัฐบาลใช้ ใช้งบประมาณขาดเกินดุลขาดดุลเกินดุลไม่รู้ละแต่เราไม่ไม่พิจารณาละนะคะเพราะสามข้อเป็นนโยบายการคลังค่ะต่อไปธนาคารกลางขายหลักทรัพย์เออนี่เป็นการเงินธนาคารกลางลดอัตราเงินสำรองตามกฎหมายเอออันนี้เป็นการคลังเพราะฉะนั้นตัวเลือกเออเป็นเป็นการเงินตัวเลือกการเงินของเรามีสองมีสองข้อคือสี่กับห้า ทีนี้มาพิจารณานะคะธนาคารกลางขายหลักทรัพย์ขายหลักทรัพย์นี่จะกรณีที่ประเทศเกิดภาวะเงินฝืดถ้าขายหลักทรัพย์เขาจะต้องทำตอนที่เงินเฟ้อใช่ไหมคะจะได้เงินจะได้ลดลงเพราะฉะนั้นข้อสี่ไม่น่าจะได้อ่ะข้อห้าธนาคารกลางลดอัตราเงินสดสำรองก็คือ เพิ่มสินเชื่อคำตอบจึงอยู่ข้อที่ห้าค่ะเราเลือกได้แค่สองข้อใช่ไหมคะอ่าสี่กับห้าแต่ข้อสี่มันเอ่อมันไปอีกทางหนึ่งนะคะข้อห้าค่ะนะคะคำตอบคือข้อนโยบายการเงินมีแค่สองข้อคือสี่กับห้าเราเลือกข้อห้านะคะต่อไปค่ะข้อใดคือมาตรการนโยบายการเงินที่รัฐบาลควรเลือกใช้เพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดจากอุปทานเรียนดูนะคะนโยบายการเงินอีกแล้วค่ะนะแทบจะไม่ต้องอ่านมากละเอาข้อหนึ่งลดภาษีไม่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 คิดแล้วเพราะมันเป็นนโยบายการคลังต่อไปธนาคารพาณิชย์ลดดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ย คนจะยิ่งกู้เงินจะยิ่งเฟ้อเพราะฉะนั้นไม่ไม่น่าจะได้ใช่ไหมคะแต่มันเป็นการเงินแล้วนะข้อสองใช่ไหม ลดดอกเบี้ยมันต้องเป็นการแก้ปัญหาเงินฝืดคนจะยิ่งกู้ค่ะต่อไปธนาคารกลางประกาศเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อลดลดตั๋วเงินคือเพิ่มดอกค่ะ เพิ่มดอกแก้ปัญหาเงินเฟ้อได้ใช่ไหมคะถ้าเพิ่มดอกเบี้ยอ่ะเอาข้อสามเลือกข้อสามก่อนนะคะดูก่อนข้อสี่ธนาคารกลางประกาศลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายคือเพิ่มการปล่อยสินเชื่อมันจะเป็นการแก้ปัญหาเงินฝืดค่ะแต่มันก็เป็นนโยบายการเงินแล้วนะคะข้อนี้ต่อไปข้อห้าธนาคารกลางกระตุ้นให้ธนาคารขยายสินเชื่อเพิ่มการปล่อยสินเชื่อต้องแก้ปัญหาเงินฝืดค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อสามค่ะ ข้อสามนะคะต่อไปค่ะรัฐบาลประกาศนโยบายช็อปช่วยชาติให้นำใบเสร็จ จากการซื้อสินค้ามาลดหย่อนภาษีเป็นการดำเนินนโยบายประเภทใดเพื่อวัตถุประสงค์อะไรมันเป็นเรื่องภาษีเพราะฉะนั้นต้องเป็นนโยบายการคลังค่ะเรียนมองการคลังเลยหนึ่งไม่ใช่ไม่อ่านแล้วนะคะสองการคลัง นะคะสามการเงินไม่เอาสี่การคลังอ้าวเหลือสองกับสี่ที่เราจะพิจารณาค่ะเรียนดูสองบอกว่านโยบายการคลังกระตุ้นรายจ่ายการบริโภคและขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมอ่ะอาจเป็นไปได้ใช่ไหมคะให้เราจ่ายเยอะขึ้นเป็นนโยบายการคลังข้อสี่เป็นนโยบายการคลังกระตุ้นรายจ่ายของรัฐเกี่ยวไหมคะเนี่ย รัฐไม่ได้จ่ายใช่ไหมและการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมนะคะอันนี้ คำตอบตรงนี้นะคะจะเป็นข้อสองนะคะเพราะกระตุ้นการบริโภคของเอกชนไม่ได้กระตุ้นรายจ่ายของรัฐค่ะนะคะคำตอบเป็นข้อสองค่ะ นะยิ่งนโยบายการเงินการคลังนี่พิจารณาง่ายมากนะคะถ้ามันออกข้อสอบแต่ออกทุกปีอยู่แล้วค่ะต่อไปขณะที่ประเทศประสบปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำรุนแรงควรใช้มาตรการใดลดความรุนแรงเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อกี้คุณครูบอกว่ามันคือเงินฝืดค่ะถ้าเงินฝืดต้องทำยังไง นะคะเงินฝืดเงินน้อยลดปริมาณเงินไม่ได้ละข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่า นโยบายการเงินหรือการคลังนะคะเป็นพี่จะต้องได้พิจารณาทุกข้อถ้าลดปริมาณยิ่งฝืดใช่ไหมคะไถ่ถอนพันธบัตรที่ไม่แน่รัฐบาลลงทุนโครงการใหญ่อ่าอันนี้แก้ปัญหาเงินฝืดได้เพราะเป็นการอ่าอะไรนะใช้จ่ายรัฐค่ะข้อสามนะคะข้อสี่ชักชวนประหยัดอันนี้ยิ่งไม่ได้ออกพันธบัตรประชาชนก็จะมาซื้อเงินก็ยิ่งฝืดเพราะฉะนั้นคำตอบน่าเป็นน่าจะเป็นข้อสามค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่หกค่ะข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือนโยบายการเงินในกรณีที่ประเทศเกิดปัญหาเงินฝืดค่ะ รัฐบาลลดการนโยบายการเงินนะคะ ถ้านโยบายการเงินก็เหลือสองอันข้างล่าง อ๋อข้อนี้เหมือนจะ พูดไปแล้วเมื่อกี้โอเคค่ะเมื่อกี้พอดีมันซ้ำกันนะคะอ้าวล่ะมีโจทย์อยู่ห้าข้อนะคะที่นักเรียนจะไปพิจารณา นะคะเอาล่ะคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ดูเหมือนจะยากแต่ง่ายสำหรับการทำคะแนนนะคะแล้วเราเจอกันครั้งหน้านะคะ อี พี หน้าเราไปเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ